ศึกสัมภาษณ์ระหว่างบิวกิ้นพีพีที่ไม่ว่าใครก็ชอบดู จริงไหม
น้องพีพีอะ น้องพีพี น้องพีพีเขาก็
เรียกน้องพีพี
คอยแบบให้กำลังใจอยู่ตลอด
เออเขาว่าไงบ้างเขาได้ดู
ได้ดูวันรอบกาล่าแล้วใช่
เออเป็นไงเป็นไงเขาชื่นชม
เขาก็ร้องไห้น้ำตาอย่างนี้นะ
ได้ไปดูแล้วครับ ก็ดูรอบ premiere พร้อมกับบิวกิ้นด้วยครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออจริง ๆ พอเราดูจบก็น้ำตาแตกเหมือนทุกคนเลย
แล้วบิวกิ้นเป็นไงบ้างเล่นดีไหมคะ
ก็ดีนะ
ให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อย
ก็10 เต็ม 10ละกันเราเห็นเขาตั้งใจมาแบบกับโปรเจกต์นี้มากครับผม แล้วก็พอตอนนั้นแบบเราได้มีโอกาสแบบทำงานกับเขาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราเจอเขาแบบที่แบบต้องลดน้ำหนักด้วย ก็ต้องถ่ายละครเอ้ยถ่ายหนังไปด้วยทำไปถ่ายโฆษณาถ่ายอีเวนต์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้ว่าแบบเออเขาตั้งใจมากแล้วก็ เออพี่ก็รู้สึกว่าเนี่ยความตั้งใจของเขามันก็ออกมาแล้ว แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขามากๆ
เราอยากไปซับด้วยเลยไหม
ไอ้นะ ไม่ต้องซับหรอกให้มันเรียนรู้ซะบ้างเนี่ยเราเล่นเราเล่นเราเล่นก็เขาก็ภูมิใจแหละหมายถึงว่าเขาก็พอจบหนังเนี่ยเขาก็มาคุยว่าเขาก็
เออ
เออ ยินดีกับทุกความสำเร็จของกันและกันดีแล้ว เขาไม่แซวผมหรอกเขาไม่แซวผมหรอก
บิวกิ้นเขาเป็นพระเอก200 ล้านแล้วนะ
200 ล้านแล้ว เรียกชื่อไม่หันแล้ว
ได้ลองเรียกได้ลองเรียกเลยยัง
เรียกแล้วบอกเรียกบิลกินบิลกินบิลกินบอกว่าใครอ่ะ จำไม่ได้เลย อยู่ดีแบบเรียกชื่อก็ไม่หันชื่อก็ไม่หัน
ผมยังไม่ได้ยินนะ
เรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไร
ต้องเรียกว่าแบบเออพระเอกร้อยล้าน พอปุ๊บอ่ะ
ไปเหมาโรงปิดอะไรเงี้ย
เห็นแล้วครับผมก็เขาเคยชวนไปนั่งบันไดตรงนั้นเหมือนกัน เราบอกว่าไม่ไหว คนเยอะมากครับผม พี่พูดชงจังเลยอ่ะ ก็นึกว่าอยู่อยู่แล้ว
แล้วทะเบียนบ้านมีชื่อเราหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ทะเบียนบ้านเขามีชื่อเราหรือเปล่า
เหลือแค่นามสกุลเหลือแค่นามสกุล